สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่อง เซลอีฟ โตโยต้า ค่ะ วันนี้นะคะอีฟก็จะมารีวิวนะคะ ตัวรถสี่ประตูตัวเตี้ยแปลงเป็นหน้า Rocco นะคะ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวนี้นะคะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปก็คือ เป็นที่แรกที่เดียวเลยนะคะ ที่เปลี่ยนจากเอาตัวเตี้ยนะคะ มาใส่เป็นหน้า Rocco นะคะ ซึ่งดูง่ายๆก็คือไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าจะยังเป็นตัวเดิมอยู่ก็คือเป็น Multi Reflector นะคะ ซึ่งถ้าเป็นตัวสูงเนี่ยจะเป็นไฟของ แอล อี ดี นะคะ หน้าไฟก็จะเป็น แอล อี ดี เดี๋ยวอีฟจะ insert รูปเพิ่มเติมให้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะชิ้นงานเนี่ยที่เปลี่ยนจะเป็นของแท้จาก โตโยต้า เลยค่ะ ก็โดยจากเริ่มแรกนะคะ จุดเด่นเลยก็คือเราเปลี่ยนกระจังหน้าด้านด้านหน้าทั้งหมดนี่นะคะ ตรงนี้เลย รวมไปถึงชายด้านล่างนะคะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าเหมือนตัวสูง ยกสูงสี่ประตูนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนเลยตัวนี้ ซึ่งหน้าเดิมนะคะ ก็จะเป็นหน้าเขาเรียกว่าเป็นหน้าหมูป่าค่ะ ก็จะเป็น กระจังหน้าแบบที่เป็นของในตัวหน้าแคปนะคะ เดี๋ยวอีฟจะ insert เพิ่มรูปอีกทีหนึ่งนะคะ แต่พอเราเปลี่ยนชิ้นงานตรงนี้นะคะ เป็นกระจังหน้า Rocco แล้ว ชิ้นงานตัวถัดมามาพร้อมกับชุดตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกก็จะรับกันมาเป็นชิ้นงานที่เราขายเป็นเซตนะคะ ตัวนี้ เป็นเซตเดียวกันกับนี่ค่ะ เป็น ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ โดยปกติตัวเตี้ยเนี่ยจะไม่มีซุ้มล้อนะคะ จะเป็นว่างๆเปล่า แต่ว่าพอใส่ซุ้มล้อตัวนี้ก็จะเพิ่มความเข้มนะคะ เป็นเหมือนของหน้า Rocco จริงๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีการเพิ่มของชายบันไดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ซึ่งโดยปกติตัวเตี้ยจะไม่มีนะคะ ตัวเตี้ยจะมันค่อนข้างที่จะเตี้ยอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าตัวนี้เรามาทำยกสูงเพิ่มขึ้น สองจุดห้า นิ้วนะคะ ก็ใส่ชายบันไดเพิ่มขึ้นมาให้ดู เข้ากันกับซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นล้อ Rocco นะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ซึ่งในตัวเตี้ยตัวเดิมอ่ะ ถ้าเป็นสี่ประตูจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ซึ่งมันจะเป็นขนาด ห้า รูนะคะ ส่วนตัวนี้มันจะเป็น หก รูนะคะ ซึ่งถ้าเกิดแนะนำลูกค้านะคะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนเป็นล้อแม็กซิ่งนะคะ ขนาด สิบหก เดิมหรือว่า สิบแปด ก็ได้ค่ะ แต่จะไม่แนะนำเปลี่ยนเป็นขนาดน็อต ห้า รูนะคะ เอ้ย หก รูนะคะ เพราะว่ามันจะต้องผ่านการแปลงอะแดปเตอร์นะคะ และก็จะทำให้เอ่อ สมรรถนะการขับขี่ ลดลงนะคะ โดยข้างหลังตรงนี้นะคะ เราจะเพิ่มนี่เลยค่ะ กันชนท้ายเดิมนะคะ ตรงนี้กันชนท้ายเดิมก็โดยส่วนของตัวเตี้ยตัวเดิมเนี่ยจะไม่มีนะคะ แล้วก็เราติดนี่ได้เลย เป็นกันชนท้ายเดิม แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวการแต่งรถหน้า Rocco นะคะ สวยหรูถูกใจผู้ชมบ้างไหมคะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะคะ อีฟจะนำเสนอการแต่งแบบแปลงหน้า จี อาร์ Sport ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปติดตามชมคลิปหน้าได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ